ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับภายหลังจากที่รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อวานนี้โดยพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้มีการเปิดประเด็นเกี่ยวกับผู้วิเศษที่อาจจะตามรอยหมอบีนั่นก็คือเจนญาณทิพย์ซึ่งก็ทำให้หลายคนออกอาการช็อกไปตามๆกันเพราะไม่รู้มาก่อนเลยครับว่าเขาไปทำอะไรมาถึงต้องตามรอยหมอบีโดยเฉพาะเรื่องทองที่บรรดาสาวกทำบุญมาตอนนี้ทองทั้งหมดอยู่ที่ไหน ย้อนกลับไปในรายการเมื่อวานนี้ครับผู้จัดการส่วนตัวของเจนญาณทิพย์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการนะครับโดยยืนยันว่าพร้อมจะชี้แจงทุกประเด็นที่สงสัยและก็มั่นใจในความบริสุทธิ์โดยคุณรุ้งตะวันครับผู้จัดการส่วนตัวของเจนญาณทิพย์ได้ให้สัมภาษณ์ชี้แจงถึงประเด็นข้อสงสัยเรื่องการรับบริจาคทองคำเพื่อนำไปบรรจุในเจดีย์โดยยืนยันว่าทองคำทั้งหมดที่ได้รับบริจาคมานั้นยังอยู่ครบถ้วนผู้จัดการส่วนตัวยังชี้แจงว่าสาเหตุที่ยังไม่ได้นำทองไปบรรจุในเจดีย์นั้นมาจากสองประเด็นหลักคือความกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะการประกาศวันเวลาที่ชัดเจนอาจทำให้เสี่ยงต่อการถูกปล้นและปัญหาโครงสร้างเจดีย์องค์เจดีย์มีรอยรั่วซึมทำให้ต้องซ่อมแซมก่อนที่จะนำทองคำไปบรรจุได้พร้อมกันนี้ยังระบุว่าเงินบริจาคที่ผ่านมาได้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของเธอเพื่อนำไปช่วยเหลือวัดต่างๆเป็นรายเดือนซึ่งสามารถแสดงเอกสารและหลักฐานการโอนได้ได้รับใบอนุโมทนาบัตรออกจากวัดหากมีหน่วยงานร้องขอเข้ามาตรวจสอบอย่างเป็นทางการผู้จัดการส่วนตัวของเจนญาณทิพย์ยังกล่าวอีกนะครับว่าไม่กังวลต่อการถูกตรวจสอบและยินดีที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อความโปร่งใส ขณะที่ล่าสุดครับภายหลังชื่อของเจนญาณทิพย์ถูกตั้งคำถามจากหลายๆฝ่ายล่าสุดนะครับในเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของรายการคนอวดผีได้มีการโพสต์ข้อความสั้นๆระบุว่าหลังจากนี้จะไม่มีผลงานของคุณเจนญาณทิพย์ในช่องคนอวดผีจนกว่าจะออกมาชี้แจง สำหรับเจนญาณทิพย์หรือที่หลายคนรู้จักกันในฐานะอดีตพิธีกรชื่อดังรายการคนอวดผีจากการนั่งเป็นหนึ่งในทีมงานพิธีกรร่วมกับป๋องกพลทองพลับและตั๊กบริบูรณ์ในรายการคนอวดผีช่วงปี ห้าสามถึงห้าห้า โดยเธอถูกนำเสนอในฐานะผู้มีสัมผัสพิเศษมองเห็นวิญญาณและมักถูกพูดถึงในประเด็นความเชื่อเหนือธรรมชาติหลังออกจากรายการเจนยังคงทำงานด้านสายมูและจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเธอได้เป็นเจ้าของเว็บไซต์อาจารย์เจน ดอท คอม ซึ่งให้คำปรึกษาเรื่องดวงชะตาความรักและโชคลาภรวมถึงจัดกิจกรรมทริปบุญทริปลี้ลับที่ชวนผู้สนใจเดินทางไปทำบุญตามวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในหลายจังหวัดนอกจากนี้เจนญาณทิพย์ยังออกมาให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าเธอมุ่งเน้นการช่วยเหลือผู้คนที่ทุกข์ใจด้วยการใช้ประสบการณ์และความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตโดยมีทั้งผู้ศรัทธาและผู้ที่ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ควบคู่กันมาเสมอ เจนญาณทิพย์หรือเจนจิราเรียบร้อยเจริญเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีสัมผัสพิเศษที่มองเห็นกรรมของผู้อื่นซึ่งความสามารถนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่วัยเด็กและเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจสำคัญในการช่วยเหลือผู้คนเจนญาณทิพย์มีพื้นเพเป็นคนกรุงเทพฝั่งธนบุรีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์ภาควิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยสยามในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่นคือประสบการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นตั้งแต่อายุเพียงแปดขวบเธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่สอนเรื่องบุญและบาปเห็นผู้คนในร่างของสัตว์ที่เคยเป็นในอดีตชาติและรับรู้ถึงกรรมที่พวกเขาเคยกระทำซึ่งเธอมองว่าความสามารถเหล่านี้เป็นสิ่งที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่อดีตชาติก่อนจะเข้าสู่เส้นทางของการเป็นผู้มีสัมผัสพิเศษที่ช่วยเหลือผู้คนอย่างเต็มตัวเจนญาณทิพย์เคยทำงานด้านการตลาดที่บริษัทเทวาคอร์ปอเรชั่นจำกัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนที่เธอจะกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากรายการโทรทัศน์ชื่อดังอย่างคนอวดผีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสัมผัสพิเศษด้วยความสามารถในการสื่อสารและอธิบายเรื่องราวของกรรมทำให้เธอสามารถให้คำปรึกษาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับผู้คนได้อย่างน่าทึ่งนอกจากในรายการโทรทัศน์แล้วเจนญาณทิพย์ยังถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเธอและก็ภารกิจของเธอผ่านตัวอักษรในหนังสือชื่อภารกิจดีลิทกรรมซึ่งหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเล่าเรื่องราวส่วนตัวแต่ยังเป็นแนวทางให้ผู้อ่านได้เข้าใจเรื่องของกรรมและวิธีการแก้ปัญหาชีวิตที่เกิดจากกรรมเก่าได้อย่างเป็นรูปธรรมทำให้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากที่กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิต